อันนี้บ้านยัง
บ้านน้ำเคียน
อันนี้บ้านน้ำเคียนเด้อพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม คลิปนี้เตอจะพามาชมวิถีชีวิตของชนเผ่าม้งที่บ้านน้ำเคียน เมืองฮ่มแขวงไซ
ปี
กาว่าอีก5
สมบูน
ปีไปนี่เราจะค่อยง่ายเต็มที่งัว
5 ปีไป อันนี้แม่นไฮ่เก่าเขาเจ้าพี่น้อง คือชนเผ่าลาวสูงชนเผ่าม้งเขาเจ้าจะมักนิยมเฮ็ดไร่เพราะว่ามันบ่มีนา เพราะว่าอาศัยอยู่ตามภูเขา เขาเจ้าจะเฮ็ดไร่ ทางป่าแล้วก็ปลูกข้าวใส่ตามภูเนี่ย อันนี้เป็นจุดทางโค้งที่ว่าเป็นจุดภูสูงที่เราสามารถแนมเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงาม ภูสูงๆแหลมๆหั้นแม่น ตอนอยู่พะละแวกที่เราเห็น สามารถแนมเห็นได้อย่างชัดเจน มีบอลแลนบ่แถวนี้ก็ดี
แล้ว
มีน้ำใหญ่ปะ น้ำใหญ่อยู่บอนใด
โอ้ยน้ำใหญ่อยู่พุ่นแหละ เครื่องน้ำเงื่อมพุ่นแหละ
เออสิไปน้ำเงิม
ใหญ่ขนาดเนาะ
ไปอย่างเนาะ
โอ้ยมา
มาเลาะลิ้นบ่เคยมาจากเทื่อเรามาเลาะลิ้น
ล่อลินแหละ คือว่าเพิ่นเอาเห็นงัวก็เลยมาแวเบิ่งขอเบิ่งได้บ่งัว
มาเลาะไทยธรรมชาติลิ้นนะ
งัว
มีงัวเออคือว่าเห็นงัว
คือว่าเห็นงัวใหญ่อยู่หั่น
เออแม่นแล้ว
ขอเบิ่งได้บ่
ของเจ้าบ่
ได้
อ๋อ อยากเบิ่งงัว
เบิ่งเลยได้
อยากถ่ายวิดีโอเอา เบิ่งได้อยู่เนาะ
เออได้อยู่
เดี๋ยวสิเบิ่ง
งัวไปส้นที่
แม่นแล้ว
เออ
งัวส้นติโอ้
งัวส่วน
มีจักโตเจ้าน่ะ
มีหลายอยู่เอามาเลี้ยงอยู่นี่ตัวเดียว
เออ แต่ซุมอื่นไปเลี้ยงอยู่ไส
ตัวอื่นน่ะไปว่าอยู่ข้างวัด
อยู่ข้าง โอ้แสดงว่า อันยามบุญแหละเพิ่นอันนั้นอยู่ไสเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสอยู่แถวพาละแวกนี่
บุญ
เฮ็ดงาน กินเจียงเฮาหั่นนะ
โอ้ อยู่ดื้นโรงเรียนใหญ่พุ่น
เดินโรงเรียนเออ เพิ่นเฮ็ดงัวชนอยู่หั่นเลยแม่นบ่
แม่นแล้ว
อืม
ใช่แม่เจ้าคือตาดีแท้แนมมาโอ้นี่วะ
ดีเด้
ก็เหลียวเมื่อกี้เขาไปห้องหัว
อื้อหือเขาน่ะ บ่หายบ่
บ่หาย
อยู่น้ำฝนตลอด
โอ้เอาหยังให้กินนี่
เออเอาควายเด้
อันนี้กล้วยหยวกกล้วยผสมกับหยัง
อืม ควายเด้เอาหญ้าเด้
มีสลีเนี่ยบ่คือว่าเขาเจ้าว่า
อืมแม่นแล้วเกลือสปุติหลายอย่างอยู่
มีหญ้าแน่ เด้อท่านผู้ชม
เกลือ เกลือบางเทื่อก็เกลืออาหารเด้เกลือ
งัวชนลาวฟ้าทองงามขนาดเลยเบิ่งเขาเด้อแหลมขนาดเลย
ก็เห็นตัวนึงอยู่ห้างรูป
อายุจักปีอะไรนี่อายุจักปีอะไรนี่
นี่ว่า นี่ว่า
ใหญ่ทำนี้แหละ
4 ปีไป
4 ปีปลายใหญ่เต็มที่แล้วบ่
ยัง
จักปี
กาว่าอีก5 ปีไปนี่เราจะค่อยใหญ่เต็มที่งัวนี่
5 ปีปลายเนาะแต่ว่าส้นแล้วบ่นี่
5 ปี ตัวนี้ก็บางเทื่อมันยังอ่อนเลยกายใจบ่ทันกล้าปานใด
เอาไปส้นแล้ว ยังอ๋อ เออเนาะ
ใจบ่ทันกล้าปานใดตอนโตที่ว่ามันอยากสู้นี่มันก็สู้อยู่โตมันยังบ่อยากสู้นี่มันบ่สู้
ต้องให้อายุเทิงเนาะใจจังกาเนาะ
แม่นแล้วต้องแม่น5 ปีไป6 ปีนี่ละ ปล่อยใส่ตัวใดแล้วบ่เลือกเลย
โอ้ เลี้ยงอย่างดีเนาะซ้ำลูกพุ่นแหล้วเนาะ <laughs> แพงปานลูก บ่ยืนเนาะ อยากเห็นตอนเพิ่นยืนได้เนาะเฮ็ดให้ยืนได้บ่อ้าย
เดี๋ยวนะ
นอนพักผ่อนเนาะกินแล้วก็นอนพักผ่อน
ไป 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 ไปไปไป
ใหญ่ขนาดเลยตัว
ลงไป
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไป
มากินหญ้าเร็ว บ่หายเนาะ
สบายขนาดเลย
อยากได้แนวอยากได้พันธุ์ได้เนาะ ใหญ่ๆเนาะ ราคาแพงกว่าโอ้โหลุกขึ้นแล้ว
ใหญ่ขนาดเลย
ลุกขึ้นแล้วใหญ่ขนาดเลย ป้างามขนาด
ไอเตอร์โทษตัวอยู่หันหกแต่เตอ
หื
เขาสิบ่ใหญ่กว่าเนาะ
ซูซีกันซูซีกันแต่ว่าเขาตัวนี้
พี่น้องอยู่หันหกก็มีตัวใหญ่ๆนะใส่ใส่โคแบบนี้
แหลมกว่า สายคอเพิ่นจะเฮ็ดแนวนี้เนาะ
อืม
แต่ละคนบ่มักใส่แนวนี้วะ
ใหญ่
อันนี้
ฮัลโหล
มันก็อิงใส่ มันก็อิงใส่คนมัก
สบายดี
งามเลย
เขาอยากให้มันงามแล้วเขาไม่ใช่ว่าอยาก
บ่หายบ่จับเขาได้บ่
ได้จะเป็นอย่าง
เออ
คุณขนาด
เอามาเลี้ยงไงเนาะ
เรีย แล้วก็เอาต่อ จัว
พี่เห็นเนาะ มึงมันหูสินะฮักมันต่างจากงัวพันธุ์ที่เราเห็นเมื่อวานนี่นะหูนั่นจะใหญ่ๆหูงัวพันธุ์น่ะตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่าหูมันใหญ่ๆอันนี้หูน้อย
น้องก็เคยเลี้ยงวัว
เคยเลี้ยงแต่ว่าบ่ได้เลี้ยงอันนี้งัวนี่เลี้ยงไว้
บ่มีแต่งัวลาด มีแต่งัวลาดอยู่เฮือนเฮาอ่ะ
อ่า
เฮาเห็นแล้วเฮามักได้น่ะงัวมัน งามงามงาม
มันโซนดีแล้วก็มันโซนเขาดีแทงดี
ใหญ่เนาะ มึงเขาด้วยฮะเขา จับได้เนาะเพิ่นบ่หายเลย คุ้นขนาดเลย
มันบ่อยากโซนซื่อๆคำมันโซนนี่ แทงดีขนาด
เฮาแพงมันก็บ่หายเด้
ขนาดบ่ทันใหญ่เต็มที่อย่างซ้ำนี้เนาะ
อ่า
แต่ขันใหญ่เต็มที่นี่คือซ้ำไหนแต่ว่า
ยังสิใหญ่อีกนะนี่
พอเกลือซ้ำใดมันก็บ่ตุ้ยมันมีแต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันใหญ่บ่ทันเต็ม ถ้าว่ามันใหญ่สุดแล้วมันจะค่อยตุ้ย
เบิ่งขอกเด้อท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดให้แบบอย่างดีเลยนะขอกอะ อันยางรถเนี่ยเอามาใส่ไว้เพื่อหยังอันนี้
เออยางรถนี่มันเทื่อมันคันตัวคันตัวแล้วมันถู
ให้ ไว้ทูบ่
อ่า
อันนี้ได้อันก้อนหินย้อนเนี่ยได้ไหม
เออก้อนหินนี่มันก้อนเห็ดทากมันเลียซื่อๆเออก้อนเห็ดทาก
ให้ธาตุบ่เนี่ย
มันเลีย
คล้ายๆว่างัวอยู่บ้านเฮามันบ่มีเกลือหั่นน่ะเฮาเอาเกลือไปให้กินเนาะ
อ่า แม่นแล้ว
มันเป็นแนวนั้นเนาะแร่ธาตุเนาะ โอ้นี่ก็
มันเค็ม
เป็นความรู้ใหม่เด้อนี่ก็ดี <laughs> ก้อนนี้ก้อนเหมือนก้อนหิน
ซื้ออยู่ตลาดเด้ตลาดก็มี
ก้อนแร่ธาตุ แพงบ่ก้อนหนึ่งนี่เท่าใด
ก็บ่แพงประมาณ30,000
30บ่
ก้อนหนึงนี่มันหนักประมาณกิโลไป 2
โอ้ย เบิ่งดูหนอกนะ หนอกบางใหญ่นี่ นะ
เอาหญ้ามาให้กินอยู่ในนี่เลยว่ะ
อืมเอายาก
อืม
อันนี้บ้านยัง
บ้านน้ำเคียน
อันนี้บ้านน้ำเคียนเด้อพี่น้อง
เที่ยง
ยามบุญกินเจียงเพิ่นก็มีการซนงัวคือกันกับเขตอื่น
แม่นแล้ว
ตามประเพณีของชนเผ่าม้ง นี่นะกีฬายอดนิยมของ เขาเจ้าเวลา เฮ็ดบุญกินเจียงต้องมีงัวชน จะมีบรรยากาศ ซื้อมาเท่าใดนี่
โอ้ซื้อมาแพงเติบอยู่เด้18 ล้าน
10โอ้18 ล้าน18 ล้านถึงจักหมื่นบาทวะ
แกง
ประมาณ50,000กว่าบาทเนาะ ซื้อมาตอนยังน้อย
บ่ซื้อมาได้ประมาณ9 เดือนนี่นะ
9 เดือนโอ้ซื้อตอนใหญ่แล้ว20 ล้านยังบ่ขายนี่ <laughs> ซื้อมา18แล้ว20 ล้านยังบ่ขายนี่นะ
เพราะว่ามันโซนดีมันแทงดีให้
ส้นดีตัวนี้
เออ
โอ้แต่อยากเห็นตอนส้นเนี่ย บ่ได้ถ่ายวิดีโอยังไว้บ่
อืมยัง
บ่ได้ถ่ายวะ
ปาไว้นะ
มันเหนียว ในล่างของอีกได้นี่เนาะเฮ็ดขึ้นลูกแล้ว มาแต่ลองซ่าน
อ้าวหมอ
อืมค่อยเคยมาแล้วคนมาขายสิ้นหรือมาขายขันเจ้าก็มา
ตามบ้านนี่มันมีแค่ ประหลาดหลายอย่าง
อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่บ้านน้ำเคียน ขึ้นกับเมืองฮ่มเนาะ
แม่นแล้ว
เมืองฮ่มแขวงไซสมบูรณ์ เดินทางต่อเฮา มีรถสิ่งพร้อมเนาะ รถสิ่งคันบางใหญ่เลย ไว้แก้เครื่อง แถวภูแถวยังใส่รถสิ่งนี่ถือว่าขึ้นภูดี อยู่เฮือนเพิ่นต่อเฮือพร้อม เฮือเนี่ยเอาไปลงอ่างน้ำเงิมพุ่นแล้วนี่ อันนี้อยู่ลาวเอิ้นรถซิ่งเด้นี่ แก่เครื่องดีรถนี่ สำหรับคลิปเบิ่งงัวเฮาก็สิพาเบิ่งเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาไว้พบกันอีกคลิปหน้า